วันนี้รออยู่แล้วที่จะขึ้นมามอบความสุขกับเสียงเพลงเพราะๆนะ ต้อนรับคุณ Tee เลยค่ะแฟนคลับเชิญค่ะ
ขอสวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ เรามาฟังเพลงช้าๆสักเพลงนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ร้องได้ไหมครับร้องได้ไหมครับ ได้นะครับช่วยร้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังเอาไว้สบตาของเธอกับฉันบ่อย ช่วยบอกตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจแต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ คิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน ทุกทีที่คบกัน จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจเมื่อความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใคร เหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ เอาดังๆได้ไหมครับมา รู้ไหม ร้องดังๆหน่อยครับ รู้ไหม ขอบคุณครับ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเธอทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ รู้ไหม เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณครับขอบคุณมาก เมื่อกี้รู้จักชื่อเพลงหรือเปล่าครับว่าชื่อเพลงอะไรครับ ถามผมเหรอครับว่ารู้ ผมว่ารู้ดิครับทุกคนรู้ไหมครับว่าเพลงอะไรครับ เมื่อกี้ถามแล้วบอกว่ารู้ ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไรครับ ผมมารู้ครับ อ๋อชื่อเพลง RooMai โอเคโอเค ผมเมื่อกี้ก็มีการแจกของรางวัลเมื่อกี้ใครได้ของรางวัลไปแล้วบ้างครับขอดูหน่อยครับ ช่วยยกมือหน่อยครับมันเป็นอะไรครับ เป็นผ้าป่า อ๋อเป็นกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าเมื่อกี้เห็นบอกว่าใครที่ถ่ายคู่กับรอนใช่ไหมครับ แล้วเมื่อกี้อะไรมาริโออะไรมาจากไหนครับเมื่อกี้ ท่านไหนครับผมขอ <laughs> ดีครับดีครับเดี๋ยวไม่รู้มีหรือเปล่า คำถามต่อไปนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ใครมาจากกรุงเทพมั้งครับวันนี้ครับ อ๋อข้างหลังมาด้วยเหรอครับมาจากกรุงเทพมาเพื่อมาที่นี่เหรอครับ โอ้โหมาเพื่อกินข้าวที่นี่เลยนะครับ ดีครับดีครับ ก็ใครที่มาจากกรุงเทพหรือว่ามาอยู่ที่นี่อยู่แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับขอบคุณที่มาฟังพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวร้องเสร็จเนี่ยกลับบ้านกันดีๆโดยสวัสดิภาพนะครับใครที่จะไปส่งรอนต่อก็ไปแล้วมีใครไปส่งรอนต่อไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ส่งกำลังใจให้ 1 2 3 โซไปด้วยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวยังเหลือไปด้วยเหรอไปด้วยครับดีครับดีครับเดี๋ยวรอ